โอเคครับ รายการ เนวิเกตี้ ช่วงเบรก2หลังจากเบรกแรกคือเมื่อวาน
มดขึ้นรองเท้า
มดเยอะจริง
รีบไปไป
เดี๋ยวเอาเร็วๆด้านนี้คือชายหาดบริเวณอุทยาน ช่วงเวลาตอนเช้าที่น้ำลงไปได้แล้วมดขึ้นตีน มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดู เป็นป้ายของอุทยาน อยากจะอธิบายไว้ให้เป็น วิทยาทานนิดนึง ว่าการบอกป้ายของที่นี่เขา บอกไว้ว่ายังไงสัญลักษณ์ที่เขาใช้
อ๋อเราต้องรู้ความหมายใช่ไหมครับ
เราต้องรู้ความหมาย
อ่า
ไม่งั้นเรามาอยู่กับเขาเราทำไม่ถูกมันเป็นสัญลักษณ์ที่เขา บ่งบอกการกระทำแถวนี้
เพื่อนๆอย่างแรกผมยังไม่รู้เลยว่าที่เนี่ยมันที่ไหน ที่ไหนครับที่นี่ที่นี่
โอ้ยอุทยาน
อ๋ออุทยานทำไมคันอย่างนั้นน่ะ
เกาะช้างไม่มดมันตอม
อ๋อดีมาก
โอ้มา อ่ะนี่คือป้าย
อ่า ไป
ไม่ใช่ป้ายอย่างนี้
อ๋อเหรออ๋อ
นะครับท่านผู้ชมลองดูป้าย ป้ายแรก บอกว่าให้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
อืม
เดินไปทางนี้ อย่าไปทางอื่น ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายเดินได้ทั่วไป
อ้าว
อย่างเช่นกระเทย
อ่ะ
จะเดินได้ทั่วไปผู้หญิงผู้ชายต้องเดินไปทางนี้
แล้ว ถ้าเป็นเกย์ล่ะ
เหมือนกันเดินได้ทั่วไป
อ๋อครับครับ
นะครับ ส่วน อันนี้ กางเต็นท์คือต้องแบะเต็นท์ออก สัญลักษณ์คือต้องแบะเต็นท์ออก
อ๋อ
ไม่งั้นนอนไม่ได้ต้องแบะเต็นท์ออก
อ๋อจริงจริงจริงด้วย
อันนี้คือต้องแบะเต็นท์ออก นะครับสัญลักษณ์ต่อไปก่อนนอน
อืม
ต้องกราบด้วยต้องไหว้พระกราบก่อนนอนไม่งั้นเดี๋ยว เจ้าที่เจ้าทางอะไรอันตราย
แล้วต้องไปกราบทางขวาด้วยใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับใช่ต้องไปกราบทางนู้น
ทางนี้นะ
นะครับไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อเหรอ
ทางนี้ห้ามกราบทางนี้ห้ามกราบส่วนป้ายข้างบน
ครับ
คือป้ายห้ามไปทางนี้ ถ้าไปทางนี้เดี๋ยวงง
อืม
นะครับเดี๋ยว ถ้าเดินไปทางนี้คุณเดินไปทางนี้งงเลย
แล้วผมอยากรู้ไอ้งงมันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ลองเดินดิ
ลองเดินดู
ลองเดินไป งงยัง
งง เอ้า
งงไหม
เนวิเกตี้เฮ้ย
งงไหมงงยัง เดินมาแล้วงงยัง
งงจริงนี่ไงงง
อ้าวงงไหม
งง
เดินมาปุ๊บงงทันที
งง <laughs> ธรรมชาติครับ